ท่านผู้ชมคะ หากสินค้าของท่านเมื่อถึงที่หมาย เกิดล้มเอียง กระจัดกระจายหรือฝุ่นเกาะเต็มไปหมด ปัญหาเหล่านี้จะป้องกันได้อย่างไร อยากรู้ต้องดูเราค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะเราอยู่กับแขกรับเชิญประจำรายการ คุณปิยรัตน์ ศุภสมุทรรองประธานกรรมการกลุ่มบริษัท V-SERVE และกรรมการผู้จัดการบริษัท V-SERVE Modern Enterprise and Trading จำกัด สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องกิ่ง
คุณปิยรัตน์คะอยากจะทราบว่าเวลาที่บางทีเนี่ยเราขนส่งสินค้า
ค่ะ
แล้วเกิดเราเอาสินค้าเนี่ยขึ้นไปบนพาเลทแล้วเนี่ยพอถึงปลายทางสินค้าเกิดกระจัดกระจาย
อ่า อืมอืมอืม
แล้วก็ไม่ได้อยู่บนพาเลทอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้สินค้าเสียหายหรือบางทีเนี่ยืใช้ระยะเวลาในการขนส่งนานๆทำให้เปิดมาอีกทีเนี่ยฝุ่นเต็มสินค้าเลย
อ ม อ่า
ปัญหาเหล่านี้เนี่ยเรามีวิธีแก้ไขยังไงบ้างคะ
ค่ะก็เป็นแบบปัญหาที่คลาสสิกเนาะส่วนมากก็ผู้ส่งออกหรือแม้แต่สินค้าที่อยู่ในคลังสินค้าหรือว่าอยู่ในสต็อกก็เกิดเจอปัญหางี้ก็แน่นอนเราก็จะมีสิ่งที่อยู่ตรงหน้าของเรานะคะเป็นพระเอกของเราวันนี้ก็คือฟิล์มยืดหรือเราเรียกว่า
ใช่ค่ะ ค่ะ อ่า
stretch film ซึ่งทุกคนคุ้นเคยอยู่แล้วเจ้า stretch film นี่เราเห็นตั้งแต่ที่เป็นอาหารตั้งแต่ในห้องครัวใช่ค่ะ
ใช่บางทีเนี่ยในห้องครัวเราจะเห็นกันอยู่แล้ว
ถูกต้องแต่ว่า
ค่ะ
ในห้องครัวก็จะเป็นลักษณะของเม็ดพลาสติกอีกแบบหนึ่งนะคะแต่อันนี้เนี่ยเขาก็จะผลิตมาจากเป็นเม็ดพลาสติกที่เรียกว่า
อืมค่ะ
PE นะคะใช่เพราะในโลกของในตัวของเม็ดพลาสติกก็มีหลากหลายประเภทแต่ว่าที่เป็นฟิล์มยืดเนี่ยเราจะผลิตจากเม็ดพลาสติก
PE ค่ะ ค่ะ
PE ซึ่งมันมีคุณสมบัติในการที่จะยืดตัวปุ๊บถึงเป็นฟิล์มยืดดังนั้นเนี่ยประโยชน์ของเขาเนี่ยก็จะเอามารวมเหมือนกับมา
อาค่ะ
wrap รวมเป็น one unit
อา
เพราะว่าสะดวกในการขนส่งสินค้าแล้วนอกจากนั้นเนี่ยด้วยความที่เขาใส่เนี่ยมันก็เวลาที่อยู่ในคลังสินค้าเราก็สามารถที่สแกนบาร์โค้ดติดไว้ตรงนั้นได้เลยก็มีความสะดวกนะคะในการที่จะใช้งาน
อ๋อ อืม
ค่ะ
แล้วเจ้าฟิล์มพวกนี้เนี่ยมันมีทั้งหมดกี่แบบกี่ประเภทคะ
ค่ะความจริงก็เยอะมากเลยนะคะในสเปคของเขาเนี่ย ในตัวของเจ้าฟิล์มยืดที่ฮิตใช้กันนะคะก็จะมีตั้งแต่เราเรียกเป็นไมครอนหน่วยใช่ค่ะในความหนาของพลาสติกนะฟิล์มยืดเนี่ยเขาจะเรียกว่าไมครอนก็บางที่สุดก็จะมีตั้งแต่12ไมครอน15ไมครอน16
เป็นไมครอน
17 18ไปถึง20นะคะอย่างอันนี้ก็จะเป็น20อันนี้ก็จะ
อืม อ๋อเจ้าม้วนใหญ่อันนี้คือ20
ใช่ค่ะทีนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าความหนาไอ้ความใหญ่มันไม่เหมือนกันดังนั้นเนี่ยด้วยความที่
อา
อาจจะ พันมันก็จะมีฟิล์มสองประเภทฟิล์มยืดนะคะก็จะใช้โดยเขาเรียกพันมือกับพันเครื่อง
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เนี่ยแน่นอนพันเครื่องก็จะต้องพันจากเครื่องที่เป็นใหญ่ๆใช่เครื่องจักรเครื่องพันฟิล์มดังนั้นเนี่ยเราจะสังเกตง่ายๆเขาก็จะฟิล์มลักษณะที่ใช้ในการพันเครื่องเนี่ยความจริงเราก็เอามาพันมือก็ได้ค่ะเพียงแต่ว่า
อ๋อเป็นเครื่องพัน อาค่ะ
แน่นอนมันหนัก
อาใช่
เพราะว่าเขาต้องใช้มันจะมีความเขาเรียกความยาวของม้วนฟิล์มเนี่ยตั้งแต่ 1,000 เมตรขึ้นไปจนถึง 2,000 กว่าเมตรนะคะดังนั้นเนี่ยมันเพราะอะไรมันถ้าใช้มือมันไม่ไหวแน่นอนเพราะมันหนักก็จะเป็นประมาณอย่างนี้นะคะถ้าเราจะสังเกตง่ายๆพวกฟิล์มพันเครื่องเนี่ยก็สามารถอย่าเข้าใจผิดว่าพันเครื่องต้องเครื่องเท่านั้นความจริงเอามาพันมือก็ได้แต่ท่านจะหนักเอง
อา อืมค่ะ อืม ค่ะ อา อืม พันมือก็ได้อ๋อก็คือ
ใช่
จะเสียแรงเปล่า
ถูกต้องค่ะดังนั้นเนี่ยหลักๆก็คือฟิล์มก็จะมีสำหรับพันมือกับพันเครื่องนะคะก็ไมครอนก็จะแยกออกไปทีนี้ที่น้องกิ่งถามว่าเอ๊ะแล้วเราจะมีวิธีการ
อืม ค่ะ อาใช่อย่างเงี้ยค่ะเราจะมีปัจจัยอะไรที่
เลือกมีปัจจัยยังไงใช่ไหมคะ
เราจะรู้ได้ยังไงว่าเฮ้ยแบบนี้ใช้กับสินค้าประเภทไหนอันนี้เรามีปัจจัยในการเลือกยังไงบ้างคะ
ใช่ แน่นอนมันก็จะมีหลากหลายนะคะอันเริ่มแรกก่อนเราต้องดูพูดรวมๆเลยแล้วกันนะคะอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับสินค้าอย่างเดียวคือในการที่จะพิจารณาการใช้ตัวฟิล์มเนี่ยทีมันก็จะมีข้อจำกัดด้วยอย่างแรกเลยเราต้องดูก่อนว่าอุณหภูมิของหน้างานของเราเป็นยังไง
อาได้ค่ะ อาค่ะ
ต้องใช่ไหมคะทีนี้เนี่ยอุณหภูมิก็จะมีทั้งร้อนทั้งหนาวทั้งเย็นทีนี้อุณหภูมิที่เราควรจะต้องระวังนะคะคือตั้งแต่อุณหภูมิประมาณสัก30 องศา
อาค่ะ
ลงมาจนถึงแบบพวกติดลบเนี่ยไม่ควรต้องระวังนะคะเพราะว่ามันจะทำให้ความสามารถในการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคลายฟิล์มยืดหดเนี่ยมันลดลงเพราะมันอุณหภูมิต่ำ
อา อ๋อค่ะ
นะคะแล้วก็ส่วนอุณหภูมิที่สูงประมาณสัก50 องศาเซลเซียสขึ้นไปอย่างเงี้ยหรือว่าไปวางตามกลางแดด
วาง ตากแดดทิ้งไว้อาค่ะ
ความร้อนสูงตั้งแต่ 50ขึ้นไปเงี้ยมันจะทำให้ฟิล์มมันหดอ่ะเหมือนกับมันโทษทีค่ะมันคลายสิไม่ใช่มันหด
อืมค่ะ อามันคลายตัว
ใช่มันคลายตัวดังนั้นเนี่ยมันก็สามารถมันไม่แรปกันเพราะอุณหภูมิมันสูง
อืม อาค่ะ
ใช่ไหมคะอันนี้ก็คือปัจจัยเรื่องของอุณหภูมินะคะดังนั้นต่อไปเนี่ยที่ต้องพิจารณานอกจากอุณหภูมิแล้วก็คือเป็นเรื่องของความชื้น
ความชื้น
ถูกต้องความชื้นไม่ได้เกี่ยวกับอุณหภูมินะคะแยกก่อนความชื้นอย่างเช่นถ้าเกิด
ค่ะ
ในห้องที่เราเก็บสินค้าอะไรเงี้ยอาจจะใกล้กับฝนตก
ค่ะ
ด้วยเลยก็จะทำให้ไอ้ความชื้นเนี่ยแน่นอนมันทำให้เขาเรียกว่าอะไรมันอาจจะเหมือนจะดีนะมันจะทำให้มันรัดตัวกาวมันจะแบบเขาเรียกว่าแน่นขึ้นมันจะเกาะกันแน่นขึ้น
อา อาเหมือนแน่นขึ้นค่ะ
ซึ่งมันก็อาจจะดีแต่ว่าถ้าเกิดเวลาเราแกะออกมันจะแกะออกยากมากเลยเพราะมันเกาะกัน
อ๋อบางทีอาจจะเหนียวอาจจะกรอบไปเลยอืมค่ะ
ใช่ค่ะใช่ก็คือเรื่องความชื้นต่อไปเรื่องอีกแล้วก็เรื่องฝุ่นละอองนะคะสมมติถ้าหน้างานของท่านเนี่ยมีการแพ็คสินค้ากันในการแบบ open air เนี่ยจะมีฝุ่นก็ต้องระวังนะคะเพราะว่าฝุ่นมันอาจจะปนเปื้อนไประหว่างการแพ็คมันจะทำให้ตัวฟิล์มเนี่ยมันไม่เกาะกัน
อาค่ะ อืมอ๋อ
ใช่ไหมคะ
อ๋อก็คือเหมือนระหว่างที่เราพันเนี่ยแล้วก็มีฝุ่นมาเกาะมาอะไรก็ทำให้
ใช่มันปนเปื้อนเข้าไป
ประสิทธิภาพมันลดลง
ทุกตัวสารคลิงอะไรในนี้ที่เขาใส่พวกสารเกาะยึดเนี่ยมันก็จะแบบเหมือนกับมันมีสารปนเปื้อนมันก็จะไม่เกาะกันให้ดีเท่าที่ควรแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยเราพูดถึงปัจจัยทางด้านเขาเรียกสภาพอากาศสิ่งแวดล้อมไปแล้วแล้วก็ลักษณะ
ค่ะ อา อาค่ะ
dimension ของเขาเรียกว่าสินค้าแน่นอนถ้าเกิดมันเป็นสินค้าที่มันสมมาตรกัน on pallet แล้วก็เป็นกล่องอย่างเงี้ยแน่นอนแล้วก็จะมีสูตรโดยทั่วไปก็จะเป็นสูตร4-3-4ก็คือ แตกจากฐานอ่ะเราก็จะพันประมาณ4รอบแล้วก็ตรงกลางก็3รอบแล้วข้างบนก็4รอบ
อ๋อ อ๋ออันนี้ก็คือเป็นเทคนิคอ๋อ
เป็นเทคนิคทีนี้ก็คืออีกอย่างก็คือเขาจะนิยมนะคะนิยมพันจากล่างขึ้นบนเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราจะไม่เวียนหัว
ค่ะ ค่ะ อา
ใช่ไหมอันนี้ก็เป็นเทคนิคหนึ่งแล้วแต่แบบสะดวกนะคะ4
ค่ะ
3 4แล้วก็ลักษณะของสินอันนี้ก็คือสินค้าที่หนักโดยเฉลี่ยไม่เกิน400กิโลเนี่ยเราจะใช้4 3 4เราจะเรียกว่า 1เขาเรียกว่า1รอบแล้วกัน
ค่ะ หนึ่งรอบ
4 3 4ก็คือ1ชุดดีกว่าเรียกยังไง1 ชุด1ชุดใหญ่เนาะแต่ทีนี้เนี่ยถ้าสินค้าที่ตั้งแต่400กิโลขึ้นไปเนี่ยก็ควรจะเป็น2รอบ
หนึ่ง ค่ะหนึ่งชุดใหญ่เรา อ๋อก็คือ 4 3 4
2 โทษที 4 4 2ชุด
อ๋อ
2ชุดก็คือ
สอง
4 3 4 1วนเป็น1ใช่ไหมคะแต่ถ้าเกิด400กิโลขึ้นไปคือมันหนักมากก็จะเป็น4
ค่ะ
3 4 2รอบ
อ๋อก็เหมือนเพิ่มความหนาแน่นเข้าไปอีก
ใช่ใช่ค่ะอันนี้ก็คือเป็นกว่าแบบน้ำหนักเยอะใช่ไหมคะแล้วก็สินค้าที่มันมีเขาเรียกว่าอะไรมันไม่สมมาตร dimension ไม่ใช่สี่เหลี่ยมมันอาจจะมีส่วน
ค่ะ
เป็นเครื่องจักรมันเว้าโค้ง
อ๋อมันอาจจะมีแบบ
ส่วนที่มัน
อะไรเกินออกมาค่ะ
ใช่ใช่หรือว่ามันมีความแหลมโผล่ออกมาอย่างเงี้ยเราก็อาจจะต้องพิจารณาใช้ไมครอนที่มันหนาขึ้นเพราะว่าป้องกันไม่ให้สินค้ามันทิ่มทะลุออกมาเนี่ยค่ะประมาณนี้แหละค่ะ
อืม อันนี้ก็เป็นเทคนิค
<laughs> ใช่ค่ะ
เล็กๆค่ะแล้วก็ท่านผู้ชมเนี่ยอาจจะคิดว่ามันเป็นฟิล์มพันอาหารธรรมดาแต่จริงๆแล้วที่เราเห็นตรงหน้าเนี่ยมีประโยชน์แล้วก็สามารถนำไปใช้ในวงการอุตสาหกรรมได้อีกเยอะเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่เลย
ค่ะแล้วก็สำหรับท่านใดนะคะที่สนใจข้อมูลสินค้าตัวนี้เพิ่มนะคะสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลยค่ะและสำหรับวันนี้พวกเราสองคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยว
หากผู้ชมท่านใดนะคะ สนใจใช้บริการด้านโลจิสติกส์ของ V-SERVE Group ค่ะ สามารถเข้าชมรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.v-servelogistics.com นะคะ และเพื่อไม่ให้พลาดสาระน่ารู้เกี่ยวกับโลจิสติกส์กับเรา โปรดอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และช่องทางต่างๆได้ที่นี่ค่ะ อย่าลืมกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งไลค์เพื่อไม่ให้พลาดสาระน่ารู้เกี่ยวกับโลจิสติกส์ของเราได้ที่นี่ V-SERVE Logistics Skill Channel ค่ะ